10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
เราไม่อาจปฏิเสธได้เลยว่า ปัญหาขยะสร้างปัญหาความเดือดร้อนให้กับประเทศ และสร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม อากาศเป็นพิษ น้ำเน่าเสีย ทำลายภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศไทย กระทรวงมหาดไทยในฐานะที่กำกับดูแลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งมีบทบาทหน้าที่กำจัดขยะโดยตรง จึงได้กำหนดแนวทางแก้ไขปัญหาการจัดการขยะมูลฝอยในภาพรวมของประเทศ โดยมีกรอบแนวคิดที่สำคัญ คือการลดและคัดแยกขยะมูลฝอยจากต้นทาง เพื่อลดปัญหาขยะที่ปลายทาง การนำขยะมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และการกำจัดขยะมูลฝอยที่ถูกต้องเหมาะสม จากนโยบายของรัฐบาลลงสู่ภาคท้องถิ่นเพื่อความยั่งยืน องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหัวโพ อำเภอหนองแซง จังหวัดสระบุรี ภายใต้การบริหารงานของนายธนวัฒน์สิริ
ตั้งแต่
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหัวโพ
นะครับพื้นที่ของอบต.หนองโพเองนะครับมี 2ตำบล
ขานรับนโยบายและลงมือปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม
นะครับทั้ง 13 หมู่บ้านด้วยกันนะครับมีประชากรประมาณ 2,700 คนนะครับก็มีขยะมากพอสมควรนะครับแต่ละเดือนจะมีขยะที่สะสมที่ต้องนำไป ส่งนะครับที่ TPI นะครับประมาณ30 ตันต่อ1เดือนนะครับก็ถือว่าในชุมชนเล็กๆก็มีขยะมากพอสมควรนะครับ สองตำบลนะครับพร้อมกับในเรื่องของการดำเนินการในเรื่องของการกำจัดขยะนะครับซึ่งได้รับนโยบายมาแล้วเนี่ยนะครับเราก็เลยมาคิดกันว่าจะดำเนินการอย่างไรตั้งแต่ในเรื่องของการคัดแยกขยะนะครับจะทำยังไงให้ขยะได้ลดน้อยลงขยะต้นทางน้อยลงนะครับลดตั้งแต่ต้นทางนะครับเพื่อขยะที่ปลายทางจะได้น้อยลงด้วยนะครับก็เลยมีความคิดว่าในเรื่องของการคัดแยกขยะ ในเรื่องของการกำจัดขยะนะครับพร้อมขยะ อินทรีย์นะครับขยะทั่วไปนะครับว่าจะทำยังไงนะครับว่าจะทำยังไงให้มันลดน้อยลงนะครับซึ่งนโยบายของท่านผู้ว่าการจังหวัดสระบุรีนะครับในเรื่องของการกำจัดขยะ เปียกหรือขยะอินทรีย์นะครับก็มีในเรื่องของการนำขยะอินทรีย์ไป กบฝังนะครับหรือขุดหลุมนะครับหรือให้เป็นเกี่ยวกับอาหารสัตว์นะครับหรือทำเป็นปุ๋ยนะครับก็ ทุกครัวเรือนก็ได้ดำเนินการไปแล้วนะครับแต่ว่าขยะก็ยังมีอยู่นะครับขยะก็ยังมีอยู่ก็เลยมีนโยบายว่า ต่อว่าเราจะมีการประกวดหมู่บ้านดีไหม แต่ละหมู่บ้านมีการส่งประกวดดีไหมนะครับแล้วก็ออกลงสุ่มพื้นที่ลงตรวจพื้นที่นะครับก็ได้ทำในเรื่องของการคัดแยก
โดยการจัดตั้งกองทุนธนาคารขยะ แปลงขยะเป็นทุน สร้างสวัสดิการชุมชนอย่างยั่งยืน กว่าจะมาเป็นกองทุนธนาคารขยะ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหัวโพ ได้จัดให้มีการประชุม อบรมให้ความรู้กับประชาชนในพื้นที่ เรื่องของการคัดแยกขยะอย่างถูกต้องจากต้นทางถึงปลายทาง โดยได้รับความร่วมมือสนับสนุนวิทยากรจากบริษัทวงพาณิชย์จำกัด อบรมให้ความรู้อย่างละเอียด และเริ่มดำเนินการจัดตั้งกองทุนธนาคารขยะในวันที่ 12 กันยายน ปีพุทธศักราช 2562 กองทุนธนาคารขยะเปิดรับสมัครสมาชิก ซึ่งสมาชิกกองทุนธนาคารขยะนั้นจะต้องนำขยะรีไซเคิลมาขาย และออมเงินกับธนาคารขยะชุมชน ภายในเขต องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหัวโพ ครอบครัวที่เป็นสมาชิกจะได้รับเงินช่วยเหลือค่าปลงศพ เมื่อสมาชิกในครอบครัวเสียชีวิต สำหรับคุณสมบัติของสมาชิกกองทุนธนาคารขยะ จะต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านของครอบครัวนั้น และอยู่ในเขตความรับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองหัวโพ สมาชิกจะต้องนำขยะมาขายติดต่อกันจนครบ 3 เดือน จึงจะมีสิทธิ์ได้รับเงินสวัสดิการ สมาชิกที่นำขยะมาขายติดต่อกัน 3 เดือน และมีเงินออมในธนาคารไม่น้อยกว่า 300 บาท จึงจะมีสิทธิ์รับเงินสวัสดิการ หากมีการหยุดขายขยะติดต่อกัน 2 เดือน ก็จะหมดสิทธิ์รับเงินสวัสดิการ ส่วนการสมัครสมาชิกนั้นนะคะ จะต้องยื่นใบสมัครให้กับผู้ใหญ่บ้าน หรือที่สำนักปลัด องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหัวโพ พร้อมแนบสำเนาทะเบียนบ้าน เพื่อยืนยันตัวตน กองทุนธนาคารขยะมีการดำเนินการซื้อขายขยะทุกเดือนเดือนละ1 ครั้ง คือในวันอังคารหรือพฤหัสบดี สัปดาห์สุดท้ายของเดือน บริเวณด้านหลังองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหัวโพ ซึ่งตั้งแต่เริ่มต้นจัดตั้งกองทุนธนาคารขยะ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหัวโพ จนกระทั่งถึงปัจจุบัน รวมระยะเวลา 13 เดือน มีครัวเรือนในพื้นที่สมัครเป็นสมาชิกกองทุนจำนวน 166 ครัวเรือน มีปริมาณขยะต่อครัวเรือนของการขาย 1.5 ถึง 2 ตัน ได้รับเงินจากการขายขยะให้กับบริษัทเอกชน ไม่ว่าจะเป็นบริษัท TPI โพลีน หรือบริษัทวงพาณิชย์ 7,000 ถึง 12,000 บาทต่อเดือน และทุกๆเดือนจะมีการประชุมเพื่อจัดตั้งสวัสดิการเพิ่มเติมในกองทุนธนาคารขยะ เช่น ขยะอันตรายและไข่ และเมื่อการประชุมในเดือนตุลาคมที่ผ่านมานั้นนะคะ ที่ประชุมมีมติให้มีการจับฉลากมอบรางวัลให้กับสมาชิกที่นำขยะมาขายอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นการกระตุ้นสร้างขวัญกำลังใจให้กับสมาชิก เห็นคุณค่าของการจัดการขยะมูลฝอยชุมชน เพื่อความสะอาดปลอดภัย อย่างยั่งยืน
ชาวบ้านก็จะเก็บคัดแยกไว้แล้วก็ใส่รถมาเลยนะครับ ก็ ผมเห็นว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะครับทำให้ ชาวบ้านเรารู้จักเก็บขยะและทำความสะอาดในหมู่บ้าน เตียนแล้วก็เรียบร้อยดีครับ
ถือว่า happy ไหมจ๊ะ
ก็ถือว่า happy ครับก็จะมี คน เข้ามาเพิ่มเรื่อยๆครับที่เขาเห็นความสำคัญ ในการเก็บขยะนะครับเพื่อ ให้ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บในหมู่บ้านนะครับในชุมชนของเราครับ
ขอบคุณค่ะ
ออม
ครับ
มีเงินออมเกิดขึ้น ถึงจะไม่มากก็ถือว่ามีคือได้จากขยะมันโดยที่ไม่ต้องลงทุน ได้ออกแรงเฉย
อย่างนี้ถือว่า happy ไหม
ๆค่ะ happy มาก ค่ะ ดีมาก แล้วได้ร่วมทำบุญที่ดีคืออีกอย่างหนึ่งก็คือได้ร่วมทำบุญฌาปนกิจ เขาที่นี่เขาเป็นฌาปนกิจขยะเพราะว่าถ้ามีการเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยได้ช่วยทำบุญกับผู้อื่นที่เป็นสมาชิกร่วมกัน ค่ะ ที่มีเป็นสมาชิกด้วยกันได้ทำบุญร่วมกับเขา เนี่ยดีมาก
ก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณนะครับโดยเฉพาะกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำก่อนนะครับที่เราดำเนินการกันมานะครับสำคัญก็คือพี่น้องประชาชนนะครับที่ได้ให้ความร่วมมือในเรื่องของการดำเนินการในเรื่องของตั้งธนาคารกองทุนขยะนะครับเพื่อ ส่วนหนึ่งก็คือสร้างรายได้กับชุมชนด้วยนะครับได้รับผลประโยชน์กับชุมชนด้วยนะครับส่วนนี้ก็คงต้องขอขอบคุณนะครับถ้าไม่ได้รับความร่วมมือจากชุมชนแล้วเนี่ยการทำงานก็จะลำบากนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราก็ต้องเดินกันต่อเพื่อให้ชุมชนเรานะครับ ได้ มีรายได้นะครับแล้วก็เป็นชุมชนที่ปลอดจากขยะจริงๆนะครับตอนหนองโพก็คิดว่าจะอยากจะทำตรงนี้ให้ประสบความสำเร็จนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับ
ทั้งนี้ปัญหาขยะจะหมดไปได้ ก็ด้วยความร่วมมือร่วมใจของพวกเราคนไทยทุกคน ร่วมกันเปลี่ยน ร่วมกันแยกขยะก่อนทิ้ง เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน